ยังพอมีเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนใจให้นักเตะคนนี้อยู่กับเปแอสเชต่อไปหรือเปล่า ทางด้านของหลุยส์เอนริเก้ครับยังหวังให้เอ็มบัปเป้เปลี่ยนใจอยู่ปารีสแซงต์แชร์กแมงต่อนะครับหลุยส์เอนริเก้ครับกุนซือของเปแอสเชครับยังคงตั้งความหวังให้กับเอ็มบัปเป้เปลี่ยนใจต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปซะ สถานการณ์ของเป้เนี่ยกับเปแอสเชสอแยกทางหลังจบฤดูกาลนี้มากๆนะครับเพราะสื่อทั่วยุโรปรายงานตรงกันว่านักเตะแจ้งเรื่องไปยังสโมสรเรื่องไม่ต่อสัญญาและเตรียมย้ายทีมเมื่อจบฤดูกาลนี้นะครับ แล้วทางเอนริเก้ครับยังคงตั้งความหวังให้กับเอ็มบัปเป้เปลี่ยนใจเพราะตอนนี้ยังไม่มีแถลงการหรือยืนยันจากทางนักเตะออกมาอย่างเป็นทางการ มาฟังสิ่งที่หลุยส์เอนริเก้ได้พูดถึงเอ็มบัปเป้หน่อยเขาบอกว่าผมยังคงหวังว่าคิลิยันจะเปลี่ยนใจของเขาและยังไม่ได้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการและก็ชัดเจนดังนั้นเขายังคงสามารถเปลี่ยนใจของตัวเองได้เอาลองจินตนาการดูว่าพวกเราคว้าสีแชมป์ในฤดูกาลนี้แล้วก็คิลิยันเอ็มบัปเป้เปลี่ยนตัวเลือกของเขาในนาทีสุดท้ายและตัดสินใจว่าเปแอสเชคือที่ที่เขาควรจะอยู่ต่อไปทำไมจะเป็นแบบนั้นไม่ได้ล่ะ อันนี้คือสิ่งที่หลุยส์เอนริเก้นะครับได้ออกมาพูดถึงเอ็มบัปเป้หวังว่านักเตะอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับทั้งที่มีข่าวโยงหนักเลยกับเรอัลมาดริดตอนนี้ว่าเป็นจุดหมายปลายทางของเอ็มบัปเป้หลังจากจบฤดูกาลนี้ที่ผ่านมาเนี่ยมีรายงานบอกว่าเอ็มบัปเป้กำลังเจรจาสัญญากับเรอัลมาดริดซึ่งตอนนี้ดำเนินการตกลงรายละเอียดเพื่อให้ทุกอย่างลุล่วง 100% เต็มนะครับ ก็ยังมีเศษหนึ่งส่วนใจที่อยากให้เอ็มบัปเป้เปลี่ยนใจต่อสัญญาใหม่กับเปแอสเชออกไปสำหรับทางหลุยส์เอนริเก้นะครับอาจจะเลือกในนาทีสุดท้ายว่าไม่ไปละเรอัลมาดริด จะขออยู่เปแอสเชต่ออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกครั้งหรือเปล่านะครับ โอ้โหแต่เรอัลมาดริดหมายมั่นปั้นมือแล้วนะครับทุกอย่างเตรียม ต้อนรับเอ็มบัปเป้ก่อนศึกยูโร 2024 ที่มันกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงครับหลุยส์เอนริเก้หวังให้เอ็มบัปเป้เปลี่ยนใจอยู่เปแอสเชต่อครับจะเป็นผลไม่เป็นผลครับรอดูและถ้าหากว่าในฤดูกาลนี้เปแอสเชคว้าแชมป์หลายๆแชมป์ล่ะจะเป็นยังไง จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม